60 วินาทีนะคะ และ ประโยคแรกเป็นประโยคนะคะน้องโบ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว 3 2 1จับเวลาค่ะ
ช่วย
อย่าพูดเสียงอย่าพูดเสียง
ลด
ถูก เอ้ยถูก
การ สะสมแบคทีเรีย 99.9% ถูกต้อง
ถูกต้อง โอ้โห อัจฉริยะที่สุดต่อมาค่ะ
โบ พรีเซนเตอร์
โบ อะไร
โบว์ เมลดา
อะไรอีก
สุสี
ต้องพูดนะคะ ต้องพูดด้วย พูดเป็นคำเลย
สโนไวท์
อุ้ย พูดช้าๆพูดช้าๆ
กับคนแคระทั้งเจ็ด
เอาถูกอีก ถูกอีกค่ะ
3แล้ว
ครบแล้ว3คะแนน27 วินาที
อู้ว้าว
โอ้ไม่น่าเฮ้ย อ่านตามนี้แต่ว่าไม่ต้องออกเสียง
หนูอ่านปากพี่หนูอ่านปาก
ใกล้อะไรค่ะ
ฟูออนไลน์
อ่ะถูก
ช่วยป้องกัน
เฮ้ย
ฟันผุ
ถูกต้อง1คะแนนค่ะ โอ้โห
บิงซู
บิงซูอะไร
บีซูเลียน
ไม่ใช่
บีซู
ที่ชอบกินอะบิงซูอะไร
บิ
บิงซูผลไม้ที่ชอบกิน
งซู ทุเรียน
อ่ะถูกค่ะ โอ้โห และโอ้ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ
Top of Beauty Top of Beauty
ยังไม่จบยังไม่จบ
สวยคุ้มค่า แบบตัวท็อป
ถูกต้องโอ้โหปรบมือ อะไร
ยัดแยก
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยอย่าออกเสียงอย่าออกเสียง
ตัดเลข
ใกล้แล้ว
กัด กัด
ไม่ใช่
จัด
อาจารย์จัดเปลี่ยนแล้ว
แยกอะไร น้ำพริก
น้ำพริก ทรงกินเหม็นอะไรทรงกินเหม็นน้ำพริกอะไร
กะปิ
กะปิอะไร
ปลาทู
น้ำพริกกะปิปลาทูค่ะ ต่อมาค่ะ
หมูทอด กระเทียมพริกไทย
เก่งมากขอข้าวหนึ่งจานแล้วก็ต่อมาค่ะ
อะ จัดจ้าน
จัดอะไรจัดอะไร
จัดจาน
จัดการ
จัดการ ปัญหา
ทำไม
จุ๊บจิ๊บ ในช่องปาก
ถูกต้องปรบมือ ทั้งสาม